สามัญประจำบ้าน ตอน ดมดีเป็นศรีแก่จมูก ดมยาดมให้ถูก ดมไงอะ
เมื่อไหร่จะถึงที่ทำงานเนี่ย
น่าจะอีกไกลเลยว่ะ ดูดิ รถติดมากเลย
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ หายใจไม่ออกด้วยอ่ะ
เฮ้ยกินเอางี้เอางี้ สูดหายใจเข้าลึกๆแบบ
ลองดู หายใจตอนเนี้ย ตายแน่ ๆ เลย
อ๋อ งั้น นี่
เออเออเออดีดี
ช่วยได้ชัวร์ ดีขึ้นปะ
ดีขึ้นมากเลยอะ
ขอขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
งงใช่ไหมคะว่าทำไมถึงใช้ยาดมไม่ได้ ไม่ต้องงงเลยนะคะ การใช้ยาดมใช้ได้ค่ะ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี ถ้าใช้ผิดวิธีมีผลเสียตามมาเพียบเลยค่ะ
โอ้โห
อ๋อ แล้วใช้ยังไงให้ถูกวิธีอะคะ
การใช้ยาดมให้ถูกวิธีนะคะ ไม่ควรจะดมใกล้จมูกจนเกินไป อย่างที่ทำเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ไม่ควรจะเอายาดมยัดเข้าไปในจมูก อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองเป็นแผลและอาจจะติดเชื้อได้ง่ายค่ะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือไม่ควรจะใช้ยาดมร่วมกัน เพราะอาจเกิดการติดเชื้อจากอีกผู้หนึ่งไปยังอีกผู้หนึ่งได้ค่ะ สำหรับยาดมที่เป็นน้ำเคยเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไม่ควรจะแปะนิ้วแล้วไปป้ายจมูกนะคะ เพราะอาจจะทำให้ระคายเคือง ให้ใส่ไปที่ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็ดมห่างๆ เพื่อไม่ให้ระเหยเข้าตา
ค่ะ
สำหรับเด็กๆนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยผิวหนังอ่อนนุ่ม อาจจะเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ
ครับ
ถ้าเด็กเล็กอาจจะหายใจไม่ออกได้ด้วย ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเมื่อดูรายการสามัญประจำบ้านค่ะ